สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ
รู้ไหมว่า
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
แล้งแห้ง
เสนอ
รู้ไหมทำไม
กปร.
จึงเต็ม
กับงานของในหลวง
ฟ้า รู้บ้างไหมว่าคนไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
นายพรากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี ผู้บริหารกปร.และคณะ เดินทางไปติดตามงานโครงการอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลดงหมู อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดจากแนวพระราชดำริ และพระปรีชาสามารถในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นอุโมงค์ผันน้ำแห่งแรกของประเทศไทย โดยนำน้ำส่วนเกินจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ จังหวัดมุกดาหาร เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้เพียงพอสำหรับพื้นที่เพาะปลูก และลดปัญหาการขาดแคลนน้ำให้แก่ราษฎร
โครงการอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์นะครับเกิดจากแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีความจุประมาณ สิบจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร แต่มีพื้นที่ชลประทานเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย ไร่ พระองค์ท่านเลยมีพระราชดำริให้กรมชลประทาน พิจารณานำน้ำส่วนเกิน นะครับผันลงมาช่วยเหลือเกษตรกรในเขต อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ปัจจุบัน สำนักงานกปร.กรมชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมสานต่อพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำและที่ดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน